ครับสวัสดีครับผม ยศสินสนอเสียงนะครับ หัวหน้าแผนกบริการลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จะมาขอแนะนำนะครับ การ โมนกาวนะครับด้วยนวัตกรรม แม่พิมพ์เบ้าหลอมนะครับ ซึ่งเป็นโมนเหล็กนะครับสำหรับโมนกาวด้วย แม่พิมพ์เบ้าหลอมโลหะนะครับก็จะ มีอุปกรณ์สำคัญประกอบดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็น ตัวโมนนะครับตัวโมนนะครับ อย่างตัวโมนตัวนี้นะครับ อายุใช้งานก็ประมาณ5ปีแล้วนะครับซึ่งคุณสมบัติพิเศษก็คือมีความคงทนนะครับผลิตจากเหล็กหล่อนะครับทนความร้อนได้ที่ 1,550 องศานะครับผมส่วนประกอบหลักของเครื่องโมนกาวนะครับก็จะประกอบด้วยไอตัว นวัตกรรมตัวนี้นะครับซึ่ง เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบนะครับก็จะเป็น แขมจับนะครับลักษณะแขมจับตัวนี้นะครับก็ใช้จับ ยึดนะครับยึดตัวแม่พิมพ์นะครับตัวนี้ เข้ากับตัวแท่งกาวหลอดนะครับ สำหรับอุปกรณ์การเชื่อมผง โมนนะครับเราก็จะมีตัวผงทองแดงนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ 90 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 60 นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ประกอบอื่นก็จะมีแปรงขัดนะครับ ปืนจุดนะครับแล้วก็ ค้อนตีนะครับในส่วนประกอบในส่วนนี้เดี๋ยวจะ สาธิตการติดตั้งนะครับซึ่งไม่ยุ่งยากนะครับผม ก่อนที่เราจะ ทำการโมนกาวนะครับด้วยนวัตกรรมนะครับขั้นตอนที่1ก็คือ ทำความสะอาดที่หน้าสัมผัส ตรงแท่งกาวกีบมะเฟืองก่อนนะครับโดยใช้แปรงเหล็กนะครับตัวนี้ขัดตามร่องนี้ครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าที่เราจะมั่นใจว่า หน้าสัมผัสตัวนี้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับขั้นตอนที่2นะครับนำลวดเหล็กนะครับที่เราจะเชื่อมเข้าแท่งกาวหลอดนะครับ มาแนบเข้ากับ ตัวร่อง แท่งกาวหลอดกีบมะเฟืองของเรานะครับผม ครับขั้นตอนที่3นะครับ เราก็นำเครื่อง ตัวเบ้าหลอมของเรานะครับประกบเข้า จุดที่เราจะเชื่อมนะครับ จากนั้นก็ใช้แคมป์นะครับจับ แคมป์ตัวนี้นะครับจับเข้าไป แล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะครับ บิดไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดแรงนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับก็นำค้อนมา อัดเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จับเหวี่ยงดูนะครับ ครับจากนั้นนะครับ นำดินนะครับที่มีอยู่ทั่วไปนะครับตัวนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ คุณสมบัติของดินก็คือ นำมาอุดนะครับ ตามร่องนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ ผงมูลนะครับผงมูลเบ้าหลอมนะครับ ผงทองแดงนะครับไม่ให้ไหลออกตามร่องนี้นะครับป้องกันนะครับผม อัดไปเรื่อยๆนะครับ อัดทั้งสองฝั่งเลยครับผม โอเคครับขั้นตอนที่4นะครับเราก็จะนำผงนะครับเป็นผงทองแดงนะครับ เข้าลงในตัวแม่พิมพ์นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็วางแผ่นนะครับเป็นแผ่นสังกะสีนะครับที่ให้มาพร้อมกับผงนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ผงทองแดง เบอร์60นะครับ จากนั้นเราก็จะนำเทลงไปนะครับ มันจะเหลือ ตัวข้างล่างนะครับเป็นเชื้อสลับจุดปะทุนะครับตัวนี้เราจะเทไม่หมดนะครับ ขออีกผง
คืออันใหม่
ครับเทออกมาเลยครับ เทลงไปให้เต็มนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็ มันจะมีเชื้อที่จุดปะทุนะครับ เทลงตรงนี้นะครับ นี่ครับทิ้งไป จากนั้นเราก็นำไม้ขีดนะครับ เป็นตัวจุดชนวนนะครับ สำหรับ เนี่ย ผงทองแดงนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ วางลงอย่างนี้ครับผม แล้วก็นำ เชื้อปะทุที่อยู่ข้างล่าง ผงทองแดงนี้เทลงไปนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการจุด ตรงหัวจุดไม้ขีดไฟนะครับ เพื่อ หลอมละลายผงทองแดงนะครับ ให้เชื่อม ระหว่างลวดเหล็กกับแท่งกาวหลังนะครับ การดำเนินการนะครับ เราต้องจุดตัวนี้ให้มันติดก่อนนะครับ แล้วก็พยายามระวังนะครับ อันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ พยายามยืนอยู่ห่างๆนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ จากนั้นก็จุดลักษณะอย่างนี้นะครับ
ไม่มีตกอากาศอากาศเข้า
รอ สักระยะหนึ่งนะครับ ทุบเลยนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ถอดตัว แม่พิมพ์ออกนะครับ จะได้แผลแบบนี้นะครับ โอเคไหม ดูนะครับจุดเชื่อมนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรอยแผลนะครับรอยแผล ผุพองนะครับ แสดงว่าการมนกาวครั้งนี้นะครับ เชื่อมติดดีนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งทางนี้ด้วย ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นการพิสูจน์ดูว่าจุดที่เราเชื่อมนั้น มีความแข็งแรงขนาดไหนนะครับเราจะใช้ค้อนปอนทุบนะครับ อีกคนครับ
เรามาทดลองกันนะครับ โอ้จากการทุบไปแล้ว10 ครั้ง ชิ้นงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ แสดงว่าเชื่อมอยู่จริงๆ ของเขาดีจริงๆ
ครับหลังจากที่เรามนเสร็จนะครับ เราจะ นำเครื่องไปใช้งานต่อไปนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ โดย สังเกตนะครับ มันจะมีตัวตะกันนะครับเกาะ ตรงไอ้แม่พิมพ์นะครับ เราก็ ใช้ค้อนทุบๆนะครับ แล้วก็เทตัวนี้ออกครับ จากนั้นเราก็นำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับผม